สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 4 กันนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาททับภาพที่เล็กที่สุดให้ถูกต้อง ภาพที่ 1 นะคะ ภาพใดเล็กที่สุดมี 3 ภาพนะคะ เมื่อเด็กๆทราบคำตอบแล้ว กากบาทได้เลยนะคะเด็กๆ ภาพที่ 2 ภาพใดเล็กที่สุด กากบาทได้เลยนะคะ ภาพที่ 3 มี 3 ภาพนะคะ เมื่อทราบคำตอบแล้วกากบาทได้เลย ภาพที่ 4 นะคะ มีทั้งหมด 3 ภาพ ภาพใดเล็กที่สุด เด็กๆกากบาทได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ภาพที่ 5 หมูตัวใดเล็กที่สุด เด็กๆกากบาทได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆกากบาทเสร็จแล้ว ระบายสีให้สวยงามนะคะ จากนั้นถ่ายภาพส่งมาที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ